สวัสดีครับพวกกับผมในรายการ XCSH นะฮะวันนี้นะครับทำการเล่น ose, เกม Import Channel Devil Luthor นี้ฮะไปเ่มกันเลยครับ,ปร,รบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอ่าใส่ไปเลยอันนี้ก็ขายไปซะข้างล่างนี้อืมโอเคก็ขายไปอันนี้ยังโล่งอยู่

This is only a suit. I'm human, just like you. You're inside this thing? My body is orbiting the Earth, but my mind is right here. Imagine you fell asleep and woke up inside a machine. That's what it's like. This is a war mech, isn't it? I'm sorry, but we have no time. The entire human population is in danger on their new home. We think the attack signal is being sent from here. Dr. Miller's beacons! I knew something was up! We're only alive because one of our doctors created a ZADA masking agent years ago. The diffuser stopped suddenly early this morning, and he hasn't responded to our distress calls for the first time ever. That's when we received the attack signal. They're coming! I'll hold them off. Stay vigilant. Avalon, this eventuality was not included in any of our simulations. I did not see this coming. But your new objective is to keep the Zada out of that area. Zoe, how much damage can they take in there? The scan indicates they have enough single-kill proximity mines to eliminate nine enemy combatants. Avalon, your critical mass is set at ten. Do not allow the Zada to get past you. Received. They are not getting through. Okay, call for รู้สึกว่าดานนี้เราต้องป้องกันให้ไอส้สป,ปรานนี้เข้าไปใกล้คู่คนนะฮะมันจะเป็นอย่างนั้นแหละโอเคก็เก็บปืนก่อนนะฮะโอเคฟันมันจะทำลายกำแพงแล้วมีกล่องเก็บมอนโจมตี อย่าเข้าใกล้นะเว้ยอืมตายอย่างยากขอแะ้วเหี้ยอ,อื้มโอ้มันโอ้มันวิ่งมาใช้สกิลลบไม่ได้ไม่หัน ช่างแม่งแล้วกันคอยิงอือหึอ่ลบเคยิงอือหึ่โอ้ยใช้สกิลนี่นี่อ่ะมอนมาตรงนี้อือหึ่ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี <ละ S 1> บอสมาแล้วลบใช้สกิลไม่โดนเลยนี่ยิงระเบิดปึ๊บอ้อมอ้อมแล้วก็ใช้สกิล ตีลูกกระจกก่อนใช้สก,กิลให้ล้มแล้วก็ยิงเอยระเบิดใช้สก,กิลให้มันล้มแล้วก็ยิงอืมสเต็ปปืนหมดแล้วโอเคบอสตายะนะแล้วไงต่อไปเก็บปืนอีกกระบอกใส่ใส่โอ้มาอีกแล้ว ยังเยอะอือหือยังไม่หมดอีกโอ้แม่อันนี้วิ่งเลยโห้มันทำลายแล้วต้องจัดการต้องเคลียร์ใช้สกิล ไม่ลม้มอือคว้องสวานกดบอสม,มาแล้วใช้สกิลไม่ลม้มหลบพันอ่ะมอนหายมอนหายอือใช้สกิลมันไ,ไม่ไปเลยเลยจะเข้าไป้วเว้ยเอ้ายิงซะใช้สกิล ไม่ไม่ไหวมันเยอะเกินไปมันอยู่ใกล้เกินไปต้องใช้ปืนระเบิดหดไปอยากเข้าใกล้นะโว้ยเออตาย i ารกิอเสร็จ Be gone for long. Without more masks we won't make it through the day. There's a warehouse northwest of this gate. That's where the mask is, but a giant sadder started guarding at the moment we ran out. I'll secure the cam you need, but I need intel on this dock and his beacons. We will tell you what we know after we have assurances that we have enough masks to survive here. I'll be back. <coughs> that oh A. ไม่เคยได้แรงเอสเลยอืมก็จบแล้วเนาะอ่าตอนนี้ก็โหก็จะขอประกาศไว้ว่าตอนนี้ผมไม่สามารถเล่นต่อไปแล้วนะฮะเพราะหลังจากนี้เขาต้องซื้ออย่างเดียวนะฮะถึงจะสามารถไปด่านต่อไปจนจบได้ะฮะคือตอนนี้ผมไม่มีตังค์แล้วก็เลยไม่สามารถเล่นด่านนี้ได้และทำให้ผมนั้นต้องจบโปรเจกต์เพียงเท่านี้ โอเคก็เนาะโปรเจกจบแลวออนนะวก็ไปกันนะครับเออไม่มีตังค์อ่ะไม่มีตังค์ซื้อด่านก็ไปกันนะครับบ๊ายบาย